สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสาระแนเห็ดนะครับผมหลังจากที่หลายๆคนนะครับได้ดูช่องสาระแนเห็ดแล้วก็มีบางคนนะครับที่เริ่มลงมือทำนะฮะซื้อเห็ดไปเลี้ยง10ก้อน20ก้อนนะครับ50ก้อน100ก้อนนะฮะก็เลี้ยงกันไปบางคนก็ประสบความสำเร็จก็มีบางคนก็ ไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ก็ไม่ทำต่อก็มีนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าสิ่งที่เห็ดเขาชอบเนี่ยเขาชอบอะไรมั่งความชื้นอุณหภูมิแสงนะฮะสิ่งที่ช่วยทำให้เห็ดเกิดดอกนะครับก็เริ่มพัฒนานะครับก็อาจจะอยากจะเลี้ยงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับทีนี้พอเราเลี้ยงมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันก็ต้องขยับขยายนะครับมีโรงเรือนมีชั้นเราจะเอา10ก้อน20ก้อนหรือ100ก้อนนี่ไปวางข้างๆบ้านอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่มันไม่เอื้ออำนวยนะครับเราก็ต้องขยับขยายมาสร้างโรงเรือนหรือว่า สร้างชั้นนะฮะวันนี้ ก็เลยจะมาแนะนำนะการสร้างชั้นแบบคอนโดนะครับแบบตัว H อย่างนี้นะครับเพราะว่า ชั้นแบบนี้เนี่ยมีราคาต่ำนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นนะครับเรายังไม่ต้องลงทุนสูงนะฮะถึงแม้ว่าราคาเขาจะต่ำนะครับแต่ความแข็งแรงเนี่ยไม่ได้ด้อยเลยนะครับแข็งแรงมากนะฮะแต่ว่าชั้นเนี่ยมันจะมีด้วยกันอยู่2แบบคือถ้าเราทำแบบถาวรเลยเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เป็นเหล็กนะฮะแต่วันนี้นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเราจะแนะนำการทำชั้นนะครับด้วยไม้ไผ่กับอิฐนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกขนาดให้นะฮะว่าความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับแล้วใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ใส่ได้จำนวนกี่ก้อนนะครับแล้วราคาของมันเนี่ยชั้นหนึ่งเนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่นะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกผมจะแนะนำก่อนเรื่องขนาดนะครับ เรื่องขนาดเรื่องความจุเรื่องราคาเสร็จแล้ววิธีทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปตัดเอาคลิปเก่าที่เป็นการประกอบนะครับชั้นวางก้อนแต่ว่าใช้เหล็กคือวิธีมันทำเหมือนกันนะฮะแต่ว่าจะมีทริคแตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับก็เดี๋ยวจะแนะนำเลยนะครับ ชั้นเนี่ยนะครับจากที่เพื่อนๆเห็นนะครับมันจะถูกแบ่งมาได้4ช่องนะครับ1 2 3 4แต่ว่าแต่ละช่องเนี่ยเราไม่ได้แบ่งระยะความกว้างเท่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำจากช่องแรกก่อนนะเดี๋ยวมาตรงนี้เลยนะถ้าเพื่อนๆประกอบนะครับช่องแรกนะครับความกว้างนะครับจะต้องกว้าง85เซนนะฮะตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับจากนี่ จากนี้ถึงนี่นะครับ85 เซนมันจะใส่ก้อนได้พอดีนะครับ2 4 6 8เห็นไหมครับแถวนอนมันจะได้8ลูกนะครับพอมาช่องนี้นะครับความกว้างจะเป็น95นะครับ95เนี่ยจะใส่ได้2 4 6 8 9นะครับเห็นไหมครับว่าการแบ่งเนี่ยมันจะไม่ลงตัวเหมือนชั้นที่ทำด้วยเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อแตกต่างเวลาเราไปดูวิธีประกอบเนี่ยการแบ่งชั้นเนี่ยเราต้องยึดตรงนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม้ไผ่เนี่ยความยาวของมันเนี่ยยาวสุดแค่3 เมตร 65นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาซอยช่องให้มันได้ ลงล็อกมากที่สุด เพราะว่าถ้าเรามาแบ่งช่องเท่าๆกันเนี่ย มันจะเหลือเศษไม่ลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมากะแล้วก็ซอยเอาเองว่าแต่ละช่องเนี่ยจะให้มันลงตัวที่เท่าไหร่นะครับคือเราเนี่ยถือประโยชน์สูงสุดของการ แบ่งช่องเพื่อที่จะให้ก้อนเนี่ยมันลงตัวทุกล็อกพอมาล็อกที่3นะครับ ความกว้างของมันเนี่ยจากข้างในถึงในเนี่ย75นะครับก็จะได้แค่2 4 6 7เห็นไหมครับแต่ละล็อกเนี่ยเราไม่สามารถจะแบ่งให้มันเป็นแบบ85 85 85อย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าความยาวของไม้ไผ่เนี่ยมันเป็นเศษนะครับที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็ยาวประมาณ4เมตรนะครับแต่ว่ามันจะต้องตัดหัวออกหัวไม้ไผ่ที่มันแหลมๆเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้เราเลยต้องตัดออกนะครับเอาละครับพอมาถึงช่องสุดท้ายเห็นไหมครับมันก็จะยังเหลือเศษอยู่นิดนึงเนี่ยนะฮะช่องสุดท้ายที่เราปล่อยไว้เนี่ยก็คือ80เซนนะฮะก็จะเหลือเนี่ยพื้นที่อยู่แค่นี้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีคร่าวๆนะครับในการแบ่งช่องนะฮะให้ลงตัวและได้จำนวนก้อนเยอะที่สุดนะฮะ ส่วนทริคอีกอย่างหนึ่งนะฮะในการทำชั้นประเภทนี้กับ พื้นที่มันเป็นดินนะฮะ ไอคลิปที่ผมสอนชั้นเหล็กนะฮะข้างล่างเนี่ยจะเอาอิฐก้อนนี้ตั้งกับพื้นปูนโดยตรงเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นชั้นไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ตั้งบนพื้นดินจะต้องมีอิฐตัวนี้นะครับ นอนเป็นพื้น ให้ไอ้ตัวนี้มันตั้งอยู่บนอิฐนะครับเพราะว่าถ้าเราตั้งกับดินโดยตรงนะ1มันอาจจะยุบนะฮะเอียงและล้มได้2นะครับความเรียบของไม้ไผ่เนี่ยมันจะไม่ตรงมันจะคดคดงองอไม่เหมือนเหล็กนะฮะลองดูที่ชั้นนี้ก็ได้อ่ะ เนี่ยนะฮะ เห็นไหมไม้ไผ่เนี่ยอย่างตัวเนี้ยก็จะไปชิดกับด้านโน้นตัวนี้กว้างทางนี้แคบเห็นไหมฮะมันไม่เท่ากันนะเพราะว่ามันเป็นของที่ได้จากธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้น เราต้องทำฐานล่างเนี่ย ให้มั่นคงที่สุดนะครับก่อนที่จะสร้างชั้นที่ทำด้วยไม้ไผ่นะครับ มันไม่เหมือนกับไอ้เจ้า ชั้นที่ทำด้วยเหล็กนะครับแล้วก็อยู่บนพื้นปูนอันนั้นมันเสมอมันเรียบนะฮะมันวางแล้วมันไม่มีแบบเอียงซ้ายเอียงขวาส่วนอันนี้นะฮะถ้าไม่อยากให้มันเอียง ก็ต้องใส่ อิฐบล็อกลงไปข้างล่างทุกอันปรับระดับด้วยนะครับปรับระดับให้เท่ากันเลยนะครับทุกจุด เอาเอ็นมาขึงเราก็ขึงเอ็นเนี่ยเอาไม้ตอกเอาเอ็นพันนะฮะเสร็จแล้วก็ขึงไปที่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ขุดพื้นให้เสมอเอาอิฐตัวแรกเนี่ยให้หน้าอิฐเสมอกับเอ็นนะครับแล้วก็เรียงไปจนถึงนู้นเลยนะครับเอาระดับน้ำถ่ายเอา ไม่ยากนะครับถ้ามันสูงมันต่ำเอาทรายรองปรับเอาได้นะครับแต่ว่าข้อสำคัญก็คือนะมันจำเป็นที่จะต้อง มีเจ้าตัวนี้รองนะครับ ส่วนวิธีประกอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนท้ายว่าประกอบแบบไหนเดี๋ยววันนี้เอาหลักๆของชั้นแบบนี้ก่อนนะฮะก็คือว่า จะต้องมีไอ้ตัวนี้รองปรับระดับนะครับเสร็จแล้วก็ เรื่องความแข็งแรงของชั้นเราจะใช้เชือกนะฮะเชือกเนี่ยสามารถใช้ได้หลายแบบนะครับแต่ว่าที่ฟาร์มเนี่ย จะเน้นเป็นตัวนี้นะฮะ จะเน้นเป็นเชือกยืดเนี่ย ที่ฟาร์มจะเป็นตัวนี้ครับเชือกยืด เพราะอะไรนี่นะครับเห็นไหมมันยืดได้ยืดได้หดได้มันให้ตัวได้ครับเดี๋ยวผมจะลองมัดให้ดูนะเนี่ย สมมติว่าอย่างนี้นะเราเอาเชือกยืดเนี่ยเอาแค่เสมอตัวนี้แค่นั้นพอนะครับเนี่ยให้โผล่มาแค่นี้เสร็จแล้วเราก็มัด เห็นไหมครับตอนนี้เรายังไม่ดึงนะนี่เราดึง เห็นไหมครับ เสาสองตัวเนี่ย เราดึงจนมันแนบ เข้ามาชิดเลยนะครับเชือกยืดเนี่ยมันจะดีอย่างนี้ครับมันจะรัดแน่นมากนะครับแล้วมันไม่คลายแล้วมันทนมากมันอยู่ได้ 4-5 ปีนะครับกว่ามันจะขาดมันจะเปื่อยนะฮะ แล้วความแข็งแรงคงทนของชั้นเนี่ยนะครับ หลักๆเลยก็คืออยู่ที่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ตัวเนี้ย ใช้อยู่ประมาณสัก3 ปีมันก็จะผุ 3-4 ปีครับก็ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าอะไรต้นทุนของชั้นนี้ทั้งหมดนะครับต้นทุนของมันเนี่ย แค่380 บาทนะครับแม่เจ้าโคตรถูกนะฮะถูกมากถูกกว่าค่าก้อนอีกนะฮะ ใส่ก้อนได้ทั้งหมดนะครับ เต็มชั้นเลยนะขึ้นมาอีก2แถวเนี่ยนะข้างแถวบนก็4นะเนี่ยแถวละ4 4 4นะครับ เต็มชั้นเนี่ยนะใส่ได้ทั้งหมด720 ก้อน คุณพระ720 ก้อนนะครับกับงบประมาณ380คืออะไรทำไมถูกขนาดนี้นะครับก็ ลองเอาไปดูไปทำเป็นไอเดียดูนะครับสำหรับการเริ่มต้นเรายังไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับเพราะว่าเรายังมีเรื่องที่ต้องทำอีกไหนจะลงเรือนเอ่ยไหนจะค่า น้ำค่าไฟค่าเดินระบบนะฮะหลากหลายที่เราจะต้องลงทุนเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวชั้นวางเนี่ยเอาถูกๆง่ายๆไปก่อนนะยังไม่ต้องไปลงเต็มระบบลงทุนแพงๆเป็นเหล็กทั้งหมดนะฮะยุคนี้เศรษฐกิจมันแย่นะครับแล้วก็เหล็กเลิกขึ้นราคากันโอ้โหเป็นเท่าๆเลยนะก็เอาแบบนี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพอทำแบบนี้3 ปีนะเราชำนาญแล้วเราคิดว่าใช้เหล็กดีกว่าคุ้มว่ะเราก็ค่อยเปลี่ยนนะฮะเอาละครับเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับต้นทุนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทริคของมันคืออะไรบ้างนะฮะอีกอย่างหนึ่งอันสุดท้ายเลยก็คือเรื่องไม้ไผ่ นะครับไม้ไผ่เนี่ยข้างหนึ่งเนี่ย มันจะหัวใหญ่ อีกข้างตรงปลายเนี่ย มันจะเรียวเล็กนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวางไม้ไผ่แต่ละชั้นเนี่ยชั้นหนึ่งจะใช้4เส้นเห็นไหมครับ1 2 3 4นะวางเอาตูดชนกันได้อย่างนี้นะครับ4อันนะครับใช้ไม้ไผ่เนี่ยชั้นละ4อัน3ชั้นก็12ท่อนนะครับแล้วไม้ไผ่ตัวตั้งเนี่ยก็ใช้10ท่อนนะไม้ไผ่เราซื้อเป็นมัดครับมัดหนึ่ง90 บาทนะเขาเรียก4หรือ5ศอกอะผมจำไม่ได้นะครับต้องถามดูก็ขนาดที่เรากะว่ามันยาว4เมตรนั่นแหละครับลองไปถามร้านไม้ไผ่ดูเขาขายเป็นมัดนะเลือกเอามาตรงๆหน่อยนะที่ลำมันตรงๆหน่อย ลำมัดหนึ่งมันมี10อันเนี่ย10ท่อนอย่างเงี้ยนะครับเราใช้แค่20ท่อนนะ20ท่อนก็2มัดนะครับ180 บาทนะค่าอิฐก้อนละ5บาทนะอิฐทั้งหมดเราใช้ไป เนี่ยแถวนึงอ่ะ8อันนะ8 5 40นะครับอิฐทั้งหมด40นะครับแล้วก็เชือก เชือกตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับเชือกผมเนี่ยถ้าใครอยากได้แบบของผมเนี่ย มันมีจำหน่ายนะผมที่อื่นไม่น่าจะมีหาไม่ได้แต่ที่ผมเนี่ยผมขาย1โลเนี่ยรวมค่าส่งด้วย150 บาทโลนึงก็คือเต็มถุงนี้เลยนะเต็มเลยนะโลนึงเนี่ยสามารถทำชั้นอย่างเงี้ยชั้นแบบนี้นะได้3ชั้นนะครับทำได้3ชั้นโลนึงนะครับ ก็รวมค่าส่งแล้ว150ก็สามารถสั่งได้นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นให้ข้างล่างนี้นะฮะโอเคก็ มีประมาณนี้ส่วนวิธีทำนะครับวิธีประกอบเนี่ยเดี๋ยวลองดูคลิปต่อจากนี้ที่ผมจะลงให้นะครับก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่เริ่มทำนะอยากจะได้ชั้นที่จุได้เยอะๆแต่ว่าราคาไม่แพงนะครับก็เอาไอเดียเนี้ยไปลองใช้ดูได้นะครับแล้วไอตัววิธีประกอบเนี่ยจะสอนอย่างละเอียดเลยในคลิปต่อจาก ในตอนท้ายเนี่ยที่ผมพูดตรงนี้จบนะครับไปต่อวิดีโอที่ประกอบชั้นนะครับคือมันเป็นการประกอบชั้นเหล็กแต่ว่าหลักการเหมือนกันยกเว้นการแบ่งระยะช่องแค่นั้นเองนะทุกอย่างใช้ได้เหมือนกันกับคลิปนั้นเลยนะครับโอเคก็พามาดูเห็ดด้วยวันนี้ผมเปิดเห็ดได้วันนี้ วันที่2แล้วนี่นะครับเห็ดก็กำลังออกดอกสวยงามนะฮะถ้าใครสนใจเห็ดจากทางฟาร์มนะครับก็สามารถสั่งได้นะครับทางด้านล่างข้างล่างนี้มันจะมี description มันจะมีลิงก์ของ Shopee กับ Lazada นะครับ กดที่ลิงก์นะครับแล้วก็เข้าไปที่ร้านค้าแล้วก็กดสั่งซื้อได้นะครับราคาไม่แพงนะครับชุดทดลองเพาะนะส่วนใครที่ยังไม่ติดตามฝากกดติดตามที่ข้างล่างนี้ด้วยนะครับจะได้มีเนื้อหาสาระดีๆอย่างเงี้ยมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวแต่ยังไม่จบคลิปนะ ลากันด้วยเห็ดสวยๆอ่ะเดี๋ยวถ่ายเห็ดสวยๆให้ดูนะครับเดี๋ยวดูการประกอบชั้นกันต่อเลยครับ ไปทำกันเลยครับ เอาละครับลงมือกันเลยอันดับแรกนะครับเราต้องวัดแบ่งช่องเหล็กก่อนนะครับ ช่องละ1 เมตร เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นไว้ นะฮะเพราะอะไรเพราะจุดที่เราวัดเนี่ยเราจะตั้งอิฐบล็อก นะฮะเป็นตำแหน่งตั้งอิฐบล็อกเอาละครับวัดไป วัดให้ได้ครบ6ช่อง เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้เองเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งอิฐบล็อกกันครับ อันดับแรกนะครับเราก็เอาเหล็กนะครับมาเป็นแนวก่อนเราจะวัดจากอิฐของตัวเก่านะครับให้เป็นหลักนะครับวัดออกมา80 เซนนะครับทางนี้เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นไว้นะครับ80 เซน เสร็จแล้วเราก็มาวัดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ80 เซนนะฮะเพื่อที่จะตั้งระยะที่เราจะเดินเก็บเห็ดนะครับ โอเค เอาละครับตอนนี้เราก็เริ่มตั้งอิฐนะครับ เนี่ยนะครับอันแรกเนี่ยเราจะวางเสมอหัวเหล็ก ส่วนอันถัดมาเราก็ที่ทำ mark ไว้นะครับที่เหล็กเมื่อกี้ที่เราวัด1 เมตร เราก็จะเอาร่องกลางของตัวอิฐบล็อกเนี่ยครับวางให้ตรงกับเส้นนะครับ ส่วน ทุกอันเนี่ยเราก็ทำเหมือนกันหมด พอมาถึงตัวสุดท้ายเนี่ยเราก็ขยับให้มันอยู่ เสมอกับหัวเหล็กเช่นเดิม เอาละครับหลังจากเราทำการวัดตั้งอิฐเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาเหล็กขึ้นพาดเลยครับ นี่นะครับเราสังเกตตัวนี้นะครับไอตัวร่องเนี่ยฮะ เราเอาแม่มันชิดร่องเลย นี่นะครับมันจะได้ระดับหมดทั้งหน้าทั้งหลังเอาละครับเอาอันนี้ขึ้นด้วย แล้วเราก็มาดูนะครับที่เราขีดเส้นไว้อันไหนไม่ตรงเราก็มาแต่งอิฐให้มันตรงกลาง เอาล่ะขยับให้มันได้นะครับ เอาล่ะ ชั้นของเรามันจะได้ตรงเป๊ะ เวลาเรียงก้อนเนี่ย มันจะได้เท่ากันทุกชั้นนะครับ จำนวนและปริมาณ ถ้าเราทำตรงนี้ไม่เท่านะครับแต่ละช่องแต่ละช่องมันจะวางก้อนได้ไม่เท่ากัน โอเค อันนี้เราเรียบร้อยแล้วเราก็ดำเนินการเรียงเลย เราเอาเหล็กขึ้นแล้วนะครับ4อัน ตอนนี้เราก็ เอาอิฐมาลอง นี่นะครับลองให้มันตรงตำแหน่งของก้อนล่าง วางไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ถึง เวลาเอาเสาใส่แล้วนะครับ นี่นะครับเราดึงเชือกออกมาอย่างเงี้ยเหมือนที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็มัดไปทบหนึ่งก่อน แล้วก็อ้อมไปฝั่งนู้น ได้แล้วนะครับคู่แรก เห็นไหมครับเพื่อนๆไม่ยากเลย ทีนี้เราก็ทำเรียงไปเลยครับ เรียงไปให้มันจนสุด ใช้แรงงานแค่2คนก็พอแล้ว มัดนี่เรามัดคนเดียวก็ได้นะครับอ้อมไปแบบนี้ แล้วเราก็ดึงกลับ เอาละครับทีนี้เราก็เอาอิฐแดงใส่เข้าไปนะครับชั้นละ2ก้อน แล้วก็ตามด้วยอิฐบล็อก ใส่อิฐเข้าไปให้ครบทุกชั้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมัดเชือก ไล่ตามไปอีกทีหนึ่งนะครับ เราไม่ใส่อิฐแดงแล้วนะครับ เราใส่อิฐบล็อกเข้าไปได้เลย เราก็ไล่มัดไปนะครับ เอาละครับนี่เป็นหน้าตาของชั้นวางก้อนเห็ดที่ประกอบสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆดูแลแข็งแรงคงทนไหมครับไม่ต้องดูแลล่ะแข็งแรงเลยแหละอย่างเงี้ยผมให้ใช้10 ปีก็ไม่พังเพราะหนึ่งอุปกรณ์ทั้งหลายนะครับผมอย่างท่อเสาเนี่ยนะฮะแต่ก่อนเราใช้ไม้ไผ่บางทีก็โดนปลวกกินบ้างน้ำที่เราลดเนี่ยมันทำให้ผุหักบ้างนะครับแต่ตัวนี้ ไม่มีปัญหาเลยครับผมอย่างอิฐนี่ก็เหมือนกันนะครับปลวกก็ไม่กินนะครับเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กซิงค์นะครับผมสนิมไม่ขึ้น อันนี้ก็ใช้งานได้ทนทานแต่ก่อนใช้ไม้ไผ่มันคดเวลาเราเรียงก้อนก็จะเบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเหล็กทั้งหมดแล้วนะฮะอย่างเช่นฝั่งนู้นที่เห็นนะครับ นี่นะครับผมก็ใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ ฝั่งนู้นก็จะยาวทั้งหมด8 เมตรนะครับจุก้อนได้ประมาณ 1,500 1,600 ได้นะครับผม เนี่ยนะครับคือหน้าตาของชั้นที่สำเร็จเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ลองเอาเทคนิคตัวนี้ไปลองใช้ดูนะครับว่า ฟาร์มเราเนี่ยถ้าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับทำให้มันแข็งแรงคงทนกว่าเดิมโดยงบประมาณไม่ได้เพิ่มมากมายเท่าไหร่ก็ลองเอาตัวนี้ไปใช้ดูไปลองทำดูนะครับส่วนคลิปนี้วันนี้ก็มีเท่านี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ผลิตคลิปดีๆกันต่อไปนะครับมาแนะนำคนที่ชอบหรือสนใจทำเห็ดกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ